สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยแพงสวัสดี เอฟ ซี อีหลาวอิงสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม มื่อนี้เขาจะมาเว้าถึง กระแสของวงสาวน้อยพี่น้องกระแสวงสาวน้อยและ เป็นไงเสมอจากจากจากเดินสาย จากเดินสายมา คำว่ากรุงเทพรอบนี้สิบห้ามื้อ คืนวันที่อยู่อ่าคือเมื่อคืน วันที่สิบสี่เนาะเออคืนวันที่สิบห้าพี่น้องคืนวันที่สิบห้าอยู่ ปาจีนแล้วก็ แล้วก็วันนี้ก็ลงอีสานเลย วันที่สิบหกอยู่บุรีรัมย์ครับก่อนอื่น เขาจะพูดถึงกระแส สาวน้อย บางคนว่ากระแสสาวน้อยบ่ดีบางคนว่ากระแสสาวน้อยเบิดบ่แม่นครับ กระแสสาวน้อย ยังดี ยังแรงต่อเนื่อง วัดจากหยังวัดจาก คนเขาเบิงผู้จัด เขาต้องเบิงผู้จัดอ่าคนจัดแล้วก็คนเขาเบิง ให้การต้อนรับอย่างล้นหลามสาวน้อยสามสองสามสี่สนามที่ผมเบิง ปรากฏการณ์คนเขาเลี้ยงคิ้วเขาส้มนี่ต่อแถวต่อแถวกันเขาด้วยพี่น้อง ต่อแถวกันเขาซื้อบัตร ต่อแถวกันซื้อบัตรนี่คือปรากฏการณ์ใหม่ของสาวน้อยเพชรแพงคือ หนึ่ง เพิ่นเปลี่ยนระบบการเล่น อ่าไฟแสงสี E อี ดี เอ็ม เพิ่นไฟแสงสีจอ แอล อี ดี นี่ก็เหมาะกับตอบโจทย์วัยรุ่น ตอบโจทย์วัยรุ่นคนมักเตยเตยเสดิร์ดมักเตยเสดิร์ดมักม่วนว่าง่ายเต้นตลอดคืน ก็คือสาวน้อยเพชรแพงคือสไตล์ลำเพลินเตยเสดิร์ดอยู่แล้วพี่น้อง อ่าเพิ่นเปิดตัวในฤดูกาลนี้โดยจอ แอล อี ดี ฤดูกาลหน้ากระแสเพิ่นจะแห้งกว่านี้เด้อพี่น้องเพราะว่า คนเขามันเบิ่งแล้วมันสวยมันงามกับปากต่อปาก คนก็อยากชมของจริง แฟนคลับก็อยากชมของจริงก็ต้องเข้ามาเบิ่ง เข้ามาเบิ่งอยู่แล้ว แต่ว่าจาก สามสี่ งานที่ฝนบ่ตกมานี่หลังๆมานี่นี่สาวน้อย กินขาดอาญาทุกงานครับนี่คือความ ความหมายที่ว่าอ่า สาวน้อยฟีเวอร์กับสาวน้อย กระแสแรงพี่น้อง บางคนก็จะว่าสาวน้อยแพงสาวน้อย บ่แพงพี่ครับสาวน้อยคือกลางๆแล้วคือสมเหตุสมผลของราคานี่อยู่แล้ว พอหนึ่งเนาะอ่าสาวน้อยมีซุปเปอร์สตาร์ อย่างน้องอิงอ๋อมแอม ปาสีดนที่เพิ่นเว้ามามันกับผูของเพิ่นเด้อพี่น้องนี่แหละคือความหมายของยังเป็นฟีเวอร์ เอามาฟังจากปากผู้จัด ปากฟังจากปากผู้จัดเลยพี่น้องผู้จัดหน้าใหม่ แล้วจัดอยู่ต่างจังหวัดอย่างปราจีนบุรีคืนวันที่สิบห้าที่ผ่านมาแล้วก็บัตรหนึ่งร้อยหกสิบพี่น้อง บัตรหนึ่งร้อยหกสิบเลยครับบ่ได้บัตรสองร้อยกรุงเทพเด้ เพิ่นบ่ขาดทุนน่ะเพิ่นว่า ก็ถือว่าล้นทั้งกสีได้เมื่อขึ้นอยู่อ่า ปราจีนให้การตอบรับอย่างล้นหลามแล้วก็ ผู้จัดยังมักยังเว้าว่ายังมักช่วงที่เพิ่น อี ดี เอ็ม น่ะเพิ่นว่า ขอให้ ขอให้ เอ ดี เอ็ม นี่ยาวๆแน่ ว่าซั่นเพิ่นอยากได้คิวอีกเด้อพี่น้องแต่ว่า สาวน้อยเพชรแพงบ่มีคิวให้เพิ่นแสดงว่า คืนที่เพิ่นจัดคืนแรกนี่ คนเต็มสนาม เพราะว่า บัตรหนึ่งร้อยหกสิบคนเท่าใดพี่น้องคนตั้ง สี่พัน ห้าพันผู้ใดคือจะได้ คิดว่าพุ่นละน่าจะได้กำไรเป็น หลายบาท ถึงอยากได้คิวอีกพี่น้องนี่ล่ะขนาดวันธรรมดายังเอาอยู่ว่าซั่น ผู้จัดยังออกปากเลยว่า สั่นบ่แม่นสาวน้อยนี่ มื้อนี้คือสะบ่ คือจะขาดทุนเด้พี่น้องว่าหนึ่งมันเป็นวันธรรมดาบ่แม่นวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ฉันเป็นวันหยุดก็ เป็นปกติคนมามาเบิ่งหลายเพราะว่ายามมื้อเช้ามาก็บ่ได้เฮ็ดงานแต่ว่ามื้อนี้ คืนเพิ่นเล่นมันคืนวัน วันที่สิบห้าพี่น้องคืนวันอังคารคืนวันอังคารที่สิบห้า ก็ยังคนเต็มพี่น้องผมเบิ่งไลฟ์สดช่องเอ่อเครือข่ายของสาวน้อยเพชรแพงนี่ อัญญะพี่น้องอัญญะจะได้นั่นก็แสดงว่าสาวน้อยเพชรแพงกระแสฟีเวอร์กระแสแรง เขาจะไปวัดจากยอด YouTube บ่ได้หรอกเพราะว่า YouTube เพิ่นมีหลายช่องแล้วพี่น้องนี่ล่ะความ ความปังความที่บอสโจเพิ่นเฮ็ดวงมาถึงแล้ว จอ แอล อี ดี หรือแสงสีเสียงนี่ล่ะ จะเอาไปพูดว่าปากต่อปากว่า สาวน้อยดีแนวไหน นอกจากคนใจบอดบ่เปิดใจจะบอกว่าสาวน้อย มาบ่ถึงทางอ่ะหมอลำ สมัยนี้ครับ เจ้าจะเอาสากใดล่ะพี่น้องสาก เขาป่าเขาเว้นเขาท่งทะเลเขากดได้บ่ดอกจอ แอล อี ดี เนี่ย เนาะครับเนาะ จอ แอล อี ดี เฮ็ดได้เบิดพี่น้องเจ้าอยากได้อย่างนี้ล่ะ เฮาบ่ต้องบ่เฮ็ดสากแบกสากให้หนักคือนี่แหละความได้เปรียบของจอ แอล อี ดี คลิปนี้ก็เอาความเคลื่อนไหวของ กระแสสาวน้อยมาฝากพี่น้องครับว่า โดยความที่ผมเบิ่งทุกคลิปทุกคลิปที่ดูหน้างานต่างๆนี่ สาวน้อย สุดยอดที่ดีครับฤดูกาลนี้สาวน้อย ไผบ่เชื่อ ไผบ่เชื่อผมเชื่อแอดอ่าบ้านนอกนี่ก็ไปเบิ่งหน้างานเลยครับไปเห็นกับตาเลยเลย ไปเข้าซื้อบัตรเข้าส้มเลยเลยว่าแสงสีเสียงเพิ่นเป็นจังไดเครื่องเสียงเพิ่นเป็นจังได แล้วก็มาคอมเมนต์ใต้เลยเลย คอมเมนต์แบบเปิดใจนะครับบ่แม่นคอมเมนต์ด้วยความบ่มัก อันนี้ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมนะครับวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ งานกฐินอีหลาอุ๋งอิ๋ง ไปกำลังใจกันได้ครับ ไปไปบ่ได้ซื้อบัตรออนไลน์ได้ซื้อบัตรแจกสาวหน้างานได้สบายพี่น้อง ซื้อบัตรลุ้นรางวัลก็ได้เฮาได้ได้เฮ็ดบุญพร้อมได้ลุ้นรางวัลเพื่อส่งฮอดที่ เพื่อส่งฮอดที่ได้พี่น้องอย่าลืมนะครับทักไปเพจสาวน้อยเพจพ่อพ่อแม่น้องอิงแฟนเพจและ เพจบอโทนคือยังจะขายให้อยู่ช่วงนี้พอถึงเพิ่นจะออกไปแล้ว นะครับเนาะคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ครับเอาไว้แค่นี้นะครับเด้อบ้านนอกว่าบ่ชัดว่าบ่ครับเว้าบ่ บ่ดีก็ขออภัยและจะพยายามปรับปรุงครับฝากกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ